ทัวร์มาลงข่อยแน่ข่อยอยากดัง พี่น้องคะคำนี้วลีนี้ไม่ใช่คำของสาวไอหรือวลีของสาวไอนะ แต่เป็นโพสต์โพสต์หนึ่งนะคะ ที่ศิลปินท่านหนึ่งได้โพสต์สตอรี่เอาไว้ และได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้น ซึ่งประเด็นดราม่านี้ถือว่าร้อนแรงร้อนระอุในโลกโซเชียลเป็นอย่างมาก เกี่ยวกับนะคะอดีตสามีภรรยาอย่างบอสบิ๊ก บิ๊กทิติวุฒิหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กับแพรวพราวแสงทองหมอลำซิ่งชื่อดังตั้งแต่เลิกลากันไปเนี่ยก็มีประเด็นดราม่านะคะสาดกันไปสาดกันมาอยู่บ่อยครั้ง และล่าสุดประเด็นดราม่าก็ร้อนระอุขึ้นอีกครั้งหลังจากที่ทางโตเกียวมิวสิกนะคะหรือว่าทางด้านบอสบิ๊กเนี่ยได้มี อี พี การแสดงล่าสุดที่ใช้ชื่อว่าบายศรีสู่ขวัญ หลังจากการแสดงนี้ค่ะมันมีบางช่วงบางตอนที่ศิลปินของโตเกียวมิวสิกเนี่ยแสดงเป็นศิลปินคนหนึ่งที่เคยอยู่กับบอสบิ๊กและได้ลาจากบอกว่าอยากทำตามฝันอยากไปเป็นหมอลำซึ่งศิลปินท่านนี้ก็เจอทัวร์ลงค่ะนั่นก็คือน้องเพลงพริมรดาและทำให้ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งสองฝ่ายเนี่ยถกเถียงกันแตกออกเป็นสองเสียงฝั่งทางด้านแพรวพราวแสงทองก็บอกว่านิทานตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่เล่นผ่านมาเป็นปีๆแล้วทำไมไม่จบไม่สิ้นสักทียังเอาเรื่องราวดราม่าเหล่านี้มาขยี้มาพูดต่อไม่มีอะไรแล้วเหรอไม่มีอะไรจะทำแล้วเหรอหรือว่าทำอย่างอื่นแล้วมันไม่ดังมันไม่ปังส่วนฝั่งทางด้านบอสบิ๊กเองนะคะก็คิดเห็นแตกต่างกันออกไปอีกนะว่าซึ่งมันเป็นแค่การแสดงไหมเขาแค่ล้ำลึกและพูดถึงกว่าจะมาเป็นโตเกียวมิวสิกเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายเขากว่าจะผ่านอะไรมาแต่ละอย่างเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยแล้วบอสบิ๊กเริ่มตั้งต้นตั้งแต่ศูนย์จนมาเป็นบอสบิ๊กมีค่ายเพลงที่มีชื่อเสียงโด่งดังและก็มีธุรกิจอื่นๆนะคะที่บอสบิ๊กเองเนี่ยเป็นผู้บริหารไม่ว่าจะเป็นคาเฟ่เป็นผับที่กำลังจะเปิดใหม่อย่างเงี้ยคือเขาก็นึกถึงจุดที่เขาเริ่มจากศูนย์มาถึงปัจจุบันนี้นี่แหละค่ะก็เป็นความคิดเห็นทั้งสองฝ่ายแต่ที่นี่พี่น้องคะมันมีคนไปโพสต์ไปโยงนู่นนี่นั่นก็ไม่รู้ว่าใครเป็นคนจุดประเด็นดราม่าเกิดขึ้นมาอีกซึ่งทางด้านแม่แพรวแพรวพราวแสงทองก็ได้ออกมาโพสต์รัวๆนะคะหนึ่งปีแล้วนะคอนเทนต์อื่นมีเยอะแยะที่จะทำหรือเรื่องอื่นคนอื่นไม่สนใจถึงจะต้องมาวนเวียนอยู่กับนิทานเรื่องเดิมๆหรืออยากฟังเรื่องอื่นเรื่องไหนจะได้เล่าบ้างเป็นกำลังใจนะคะแล้วก็แท็กน้องเพลงตั้งใจทำงานทำหน้าที่ของตนเองไม่ต้องไปสนใจหลังจากนั้นผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ก็ได้ออกมาโพสต์เหมือนกันฮ้อนๆนะคะออกฮ้อนตีไปกระโดดแม่น้ำโขงเย็นๆเด้อจังบอออกฮ้อนและน้องน้ำตาลนะคะที่เป็นเหมือนกับน้องของบอสบิ๊กหรือว่าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เองเนี่ยก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว บอกว่าฉันเล่นตามบท ฉันโตแล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไร มีอะไรในใจเก็บไว้ตลอดไม่เคยโพสต์ อย่าคิดว่าตัวเองโดนกระทำอยู่ฝ่ายเดียวสิคะ แล้วใครจะทำให้มันเกิดดราม่าล่ะคะ มันคือการแสดงเหมือนที่พวกคุณทำ แล้วบอกว่าการแสดงไงคะ พวกฉันก็ทำการแสดง ซึ่งพี่น้องคะก็ไม่ได้มีแค่โพสต์นี้นะ มีการโพสต์ฟาดกันไปกันมาแบบรัวๆเลยแบบช็อตต่อช็อตเมื่อวานนี้ร้อนแรงร้อนระอุมากในโลกโซเชียล และล่าสุดพี่น้องอย่างที่สาวไอเกริ่นข้างต้นคลิปเนาะ ก็มีเพจดังเพจหนึ่งนะคะ ได้ออกมาโพสต์แล้วก็พูดถึงประเด็นนี้แล้วก็ได้มีการแขวนชื่อศิลปินท่านหนึ่งที่เพิ่นได้เข้ามาแสดงความคิดเห็น เกี่ยวกับประเด็นดราม่านี้นั่นก็คือคุณไก่พรรณนิภาไหทองคำซึ่งได้โพสต์เอาไว้นะคะผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัว ไก่พรรณนิภาไหทองคำบอกว่าตั้งแต่เกิดมามีแฟนเลิกกันก็มีบ้างแต่ไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนที่เลิกกับแฟนแล้วทั้งโพสต์ทั้งประจานทางอ้อมเยอะมากส่วนมากมีโพสต์แต่ไม่เคยเห็นผู้ชายที่โพสต์ว่าฝ่ายหญิงตลอดหนึ่งปีกว่า ผิดกูก็รู้นะคะแต่นี่มันหัวใจคุณแมนไหมคะเออแล้วก็ได้โพสต์สตอรี่ด้วยนะคะบอกว่าทัวร์มาลงข่อยแน่ข่อยอยากดังฮะกะบ่เคยพอแม่นผู้ชายยุติแบบนี้ และก่อนหน้านั้นก็ได้แชร์นะคะโพสต์ของคุณแพรวพราวแสงทองที่คุณแพรวพราวแสงทองเนี่ยโพสต์รูปลูกและได้บอกเอาไว้ว่านะคะสำหรับโพสต์ของพัฒนันทนรักษาบอกว่าแม่ save ความรู้สึกลูกเสมอโดยไม่ตอบโต้ใดๆระยะเวลาหนึ่งปีที่แม่โคตรจะอดทนใครมันจะมานั่งด่านั่งแซะกันเป็นปีขนาดนี้วะเฮ้ยกูก็คนค่ะถึงเวลาที่จะต้องออกมาปกป้องตัวเองอุ้มท้องร้องเพลงหาเงินมาจนวันคลอดกระเตงกระเตงลูกในท้องฟ้อนลำไม่เคยพักผ่อนยันคลอดและต้องอดทนกับอะไรล่ะที่มันพูดไม่ได้เพราะสงสารลูกยอมหลับตาข้างเดียวกับการกระทำบางอย่างที่พูดไม่ได้ที่ต้องพูดบ้างเพราะมันถึงเวลาที่ต้องหาคำตอบให้ลูกแล้วเพราะลูกโตขึ้นทุกวันมันควรที่จะจบได้แล้วไม่ได้เหนื่อยนะแต่เบื่อและรำคาญสำหรับโพสต์นะคะคุณแพรวพราวแสงทองและคุณไก่เองก็ได้แชร์โพสต์นี้บอกว่าหนูเป็นกำลังใจให้พี่แพรวนะแล้วก็แท็กคุณแพรวพี่แพรวคือเก่งและ คือเก่งและทำถูกแล้วที่เลือกจะเงียบมาโดยตลอดหนึ่งปีเก่งและแกร่งมากไอดอลของหนูเลยนะคะซึ่งคุณไก่พนิพาเนี่ยก็ได้มา protect หรือว่ามาปกป้องทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองเหมือนกับว่าเนี่ยแพรวพราวแสงทองเนี่ยเก่งมากเลยนะตลอดระยะเวลาหนึ่งปีเนี่ยเพิ่นเลือกที่จะเงียบไม่ออกมาพูดอะไร เพื่อลูกเพื่อคำว่าลูกเท่านั้น ซึ่งอีกฝ่ายเนี่ยทำไมเป็นผู้ชายหรือเปล่าแมนหรือเปล่า เคยเห็นผู้ชายหลายๆคนเลิกกันไปกับแฟนเนี่ย แต่ยังไม่เคยเห็นผู้ชายคนไหนที่เลิกกันไปเป็นปีๆแล้วเนี่ยยังมาโพสต์ด่าโพสต์แซะอดีตแฟนแบบนี้ ซึ่งก็เป็นความคิดเห็นของด้านคุณไก่พรรณนิภานะคะ ซึ่งเพิ่นก็มาแสดงความคิดเห็นแล้วก็มาโพสต์เทคกับประเด็นดราม่าร้อนแรงที่เกิดขึ้นในตอนนี้อ่ะพี่น้องคะสำหรับใครที่ฟังอยู่ตรงนี้มีความคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้เนาะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะพี่น้องคะก็คือมันก็แล้วแต่ความคิดส่วนบุคคลใครชอบฝ่ายไหน หรือว่าความคิดเห็นเราเป็นยังไงแต่ส่วนเราก็คือฝ่ายกะฝ่ายกลางนะคะก็คืออยากให้ทั้งสองคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางด้านแพรวพราวแสงทองหรือว่าบอสบิ๊กเองเนี่ยไม่อยากให้สาดกันไปกันมาอย่างที่บอกเลย เราทั้งสองคนเนี่ยมีลูกด้วยกันไม่ว่าจะเป็นน้องโตเกียวน้องนาริตะและเด็กทั้งสองคนเนี่ยก็โตขึ้นเรื่อยๆทุกวันเพิ่นก็รู้เรื่องรู้ภาษีภาษาอะไรมากแล้วก็ไม่อยากให้ทั้งสองคนนะคะเพิ่นโพสต์ด่าเพิ่นแซะยังกันอยากให้ต่างคนต่างฝ่ายทำงานทำหน้าที่ของตนเองแล้วให้จบสักทีเนาะทางด้านบอสบิ๊กเองเนี่ยก็มีค่ายเพลงที่โด่งดังอย่างโตเกียวมิวสิกมีธุรกิจมากมายที่โด่งดังส่วนแพรวพราวแสงทองเองเนี่ยก็งานล้นมือนะคะยิ่งเป็นคู่จิ้นกับน้องซันยิ่งมีกระแสมีชื่อเสียงทุกคนต่างแยกย้ายเติบโตกันไปทำงานทำหน้าที่แต่สิ่งที่อยากให้เราโฟกัสและก็มองก็คือเรื่องของลูกเนาะจบนะคะจบอยากให้จบเนาะประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นส่วนคุณไก่พรรณนิภานะคะเพิ่นก็อาจจะมีความรู้สึกแบบผู้หญิงคนนึงนั่นแหละก็เห็นอกเห็นใจทางด้านแพรวพราวแสงทองนะคะคุณแม่ที่ทำหน้าที่ดูแลลูกได้ดีมาโดยตลอดเนาะอ่ะก็ฝากเป็นกำลังใจให้ทุกๆฝ่ายนะคะอยากให้คุยกันด้วยดีสุดท้ายแล้วนะคะผลที่มันจะตกไปก็คือลูกของเรานั่นเองเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับเหมือนกันนะถ้าเฮาฮักไผรักใครไม่ว่าจะเป็นรักคุณแพรวพราวแสงทองหรือว่ารักบอสบิ๊กก็ควรสนับสนุนในทางที่ถูกในทางที่ควรเสพผลงานสนับสนุนผลงานจะดีกว่านะคะสำหรับเมื่อนี้สาวไอก็ขอจบประเด็นนี้ไว้เพียงเท่านี้พบพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ